อาจารย์สวัสดีครับ เช้าไหมครับเช้าไหมครับ เข้มแข็งดีมากเลยครับ ลุกยืนก็ดีแล้วครับเชิญเฉพาะอาจารย์นั่ง ใครสอบเตรียมทหารยกมือขึ้นครับใครคิดว่าปีนี้จะสอบนักเรียนเตรียมทหารโอ้ตัวสูงกันเลยนี่กินข้าว ยี่ห้อชุม ยกมือหยิบเก้าอี้ครับหยิบเก้าอี้ แล้วเอามาข้างหน้าเลยครับ ครับ อะไรนะครับ มาด้วย ออกมา นะครับ ตำรวจโดนจับไม่มี อะไรมีการเคลื่อนไหว อายุ 10 2548 โอเค254ลงครับ ผมอยากให้ขยับ ตำแหน่งให้ สามารถดูเพื่อนข้างได้ตอนนี้น่าจะได้หมดจับคู่ได้หมดนะ หาเพื่อนที่ สามารถดูด้วยกันได้ ส่วนที่มาแล้ว จะยิ่งกว่าด้วยจริงไม่จริง จริงไม่จริง วันนี้หลายคนยังค้นหาไม่เจอนี่คือภาวะ resilience ที่เกิดขึ้น ให้พวกเราลองคิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะดีไหมถ้า มีสถานทั้งหมด แต่มีคนตกไป10คือตาบอดสี ว่ายน้ำไม่ได้ นะตกไปประมาณ10คนมีโรคขาดต่อการรับได้ปัญหา ดังนั้น 490 คนที่ได้มาจากที่นั่งที่เปิดไว้ถึง540หมายความว่าไม่ใช่40เอา1ครับไม่ใช่33เอา1ไม่ใช่9เอา1แต่เป็น 0.8 เอา1มันเกือบจะ 120% ที่ได้ในชีวิตทางเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยนะนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองรอเปลี่ยนตัวลงไปเมื่อตัวจริงไม่พอเหมือนเช่นที่ยูเครนรัสเซีย วันนี้ปูตินเรียกคน 300,000 ระดมสำคัญเกิดอะไรขึ้นครับหนีออกนอกประเทศใช่ไหม ทราบข่าวนี้ใช่ไหมครับคนรัสเซียทั้ง ที่นี่ไม่ต่างกันเลยครับ resilience หาตัวเองไม่เจอ แล้วก็กระเด็นกระดอนออกไป ขาดความสามัคคีขาดความเป็นหนึ่งใจเดียวกันเป็นทั่วโลกครับ อเมริกาก็เป็นอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายบังคับเป็นทหารแต่เขาใช้รัฐสวัสดิการ ทำไมมีรัฐสวัสดิการเพราะว่าไปปล้นน้ำมันเข้ามาไปเอาผลประโยชน์ไป กับตรงข้ามกันวันนี้สถิติจากปี 464 คนร้องขอเป็นทหาร 30% 65 ขึ้นมาเป็น 49% แล้ว กำลังจะเกินขึ้นแล้วปีนี้เชื่อว่าเกินแน่นอนเพราะมีเหตุปัจจัยหนึ่งคือภาวะโควิดที่เข้ามา ทำให้คนตกงานทำให้การจ้างงานจ้างอาชีพมันยากคนอยากได้ความมั่นคงมากขึ้นคล้ายกันกับปี 43 วิกฤตฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งหลายคนติดในสิ่งเอาไหมครับ
ไม่ติดนะครับ เอา
ในสิ่งยังเอา
เอา
โอ้โหปรบมือให้ภารกิจมา ที่ให้ทุกคนเรียนเนี่ยต้องสอบแข่งถูกไหมฮะอาจารย์ต้องสอบแข่งกัน นะ มันดีกว่าไหมที่คนอยากเป็นแล้วก็ต้องไปคุณอยากเป็นหมอคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณอยากเป็นดาราคุณอยากเป็นวิศวะคุณก็ไปทำหน้าที่อื่น นะเพราะประเทศไทยไม่ได้มีเงินมากพอที่ทำให้ทุกคนเป็นได้แต่ถ้าเป็นได้ ประเทศไทยเราจะเป็นเหมือนสิงคโปร์ครับเห็นไหมครับประเทศเกาะเล็กๆคนน้อยๆนิดเดียวแต่คนทุกผู้ชายทุกคนที่สิงคโปร์ต้องเป็นทหารหมด ไม่มานั่งง้อไอ้นี่หรอกเขาวิ่งไปเลยเขาไปแก้ปัญหาให้ประชาชนเนี่ยตรวจช่วยน้ำท่วมช่วยภัยหนาวจริงๆเขาได้ใช้เขาเรียกสรีระของเขาตั้งแต่หัวจนเท้าเวลาที่มีค่าของเขาตั้งแต่เช้าจนเย็น ให้กับส่วนรวม ใจอยากให้เป็นทหารจริง เป็นในสิบไม่ได้ก็เป็นพลทหารก็เอาแล้วค่อยต่อยอดในเส้นทางสายเหล็กเขาเรียกว่าเส้นทางสายเหล็กเหล่านี้ที่จะทำให้ บ้านนี้เมืองนี้มีความมั่นคงอย่างแท้จริงถ้าหากว่าเราได้คนเหล่านั้นเข้ามา เป็นผู้นำเราจะมีผู้นำที่เข้า ถึง เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไปด้วยกันเพราะเขาเติบโตตั้งแต่บันไดขั้นที่หนึ่ง เขาก็จะทำให้ประเทศพัฒนามีความมั่นคงสถาวรเหมือนสิงคโปร์ เหมือนใครครับอิสราเอลนี่ทั้งชายและหญิง เนี่ยน้องๆสุภาพสตรีที่เข้ามาเนี่ยก็น่าชื่นชมเพราะว่ามันไม่มีภาวะอะไรเลยที่เขาจำเป็นจะต้องมา ยกเว้นเขาต้องการหาประสบการณ์เข้ามาฝึกวินัยเข้ามาหาวิธีการจะเป็นนักเรียนทหารต่ออันนี้ แต่สตรีของอิสราเอลทุกคนทำหน้าที่เหมือนทหารต้องไปถูก select และฝึกเหมือนกันยิงปืนเหมือนกันเป็นทหารราบด้วย ใจซึ่งเราได้ลองทำไปแล้วได้ลองกดด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมครับเราเลือกที่ชุมพรก็ได้อยู่กรุงเทพก็เลือกได้ อยู่ ลพบุรีเป็นหาคนลบก็เลือกได้อยู่ที่เราเองอยู่ในมือเราเองเลือกแล้วได้อะไรครับผู้พร้อมกันโฮป ความหวัง โฮป ความหวัง H ตัวแรก handicap handicap คือแต้มต่อ แต้มต่อมาจากอะไรครับมาจากการเรียนรอดอเนี่ยถ้าปีหนึ่งได้แต้มต่อ3%ถูกไหม ปีสองได้แต้มต่อ4%ปีสามได้ 5% ปีสี่ได้ 6% ปีห้าได้ 7% แต่ถ้าคุณเป็นทหารกองเตรียมการครับเพียงแค่เข้ามาคุณก็ได้แล้ว 10% เยอะกว่าปีห้าเลยครับ เขาสอนมาเมื่อกี้ อยู่ครบ2 ปีได้ 5% แถมกลายเป็น 15% นี่คือ intensive ที่อยากจะพุชให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้รู้และเข้าใจว่านี่คือช่องทางที่กองทัพพยายามปรับเปลี่ยน และนำไปสู่ จึงทำให้ยอด ทหาร ที่เข้ามาด้วยกันครับครึ่งแล้วเกือบจะเท่ากันและปีนี้จะแซงแล้วดีไหมครับแบบนี้ ดีไหมครับ วิธีการลดไฟแดงตามไฟจราจรกับผลคะแนนเต็มที่ผ่านเป็น 15% ดันเต็มที่และไม่จำเป็นต้องรอ2 ปีนะ เข้ามาวันแรกก็สอบได้แล้วครับมีคนไปเป็นสิทธิ์แล้วตั้งแต่แรก300 คนแล้วไปได้ด้วยตัวเองแต่คนที่รอคะแนนเพิ่มคนที่รอช่อง เพื่อจะได้418ยังมีอยู่ เขียวเหลืองแดงให้เล็กลงซึ่งกองทัพทำทั้ง3วิธี พร้อมกัน เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่สังคมจะปรับตามเราได้หรือเปล่า เกือบ 2,000 คนเพราะรอบนี้ให้สมัครฟรีไปไหนก็ ที่ใหม่จากเดิมโควต้าจังหวัดเปลี่ยนเป็นกลุ่มจังหวัดและกลุ่มภาคเพื่อให้ได้ยอดครบทั้งหมด 77 ให้ได้เช่นเด็กชุมพรมาสอบ 100 คนมีคนผ่าน 50 คนผ่านนะครับผ่าน 50% 50 คน เด็กระนองมาสอบอีก 50 คนมีคนผ่านอยู่ 10 คน ชุมพรได้ 1ระนองได้ 1 ในโควต้าของตัวเอง แต่เพราะสอบง่ายกว่าเยอะแล้วกลุ่มนี้จะสอบได้หนึ่งอายุไม่เกินม.6 แล้วพอดีส่วนที่เหลือกำลังชั่งใจอยู่กำลังปรึกษากับแฟนอยู่กำลังตัดสินใจกับผู้ปกครองอยู่แล้วก็มีกลุ่มข้าราชการที่มาฟังด้วยบางส่วนส่วนหนึ่งผมบรรยายที่โตตามที่แผนแล้วครับส่วนนี้เป็นอาจารย์จากในไทยรัฐวิทยาครับเป็นอาจารย์ผู้กับ
อยากให้น้อง อยากให้น้องคิด ดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีโอกาสในชีวิตของการรับราชการเนี่ย เป็น พ่อแม่พูดง่ายว่าไม่เดือดร้อน แล้วก็เดี๋ยวนี้ ข้าราชการเนี่ยบอกได้เลยว่า ทุกคนสนใจนะครับก็อยากขอให้น้องๆลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีโอกาส ไม่เสียหาย สอบได้
ครับสวัสดีครับ ในวัน กิจกรรมครั้งนี้ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการสมัครแบบออนไลน์มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับ น้องๆที่จะเข้าสมัครครับ
ครับในเรื่องของการสมัครเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนกองทัพบกปีนี้นะครับเรามีการสมัครแบบออนไลน์ด้วยการ2ห่วงนะครับปัจจุบันนี้เปิดตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรียกว่าห่วงที่1นะครับจนถึงวันที่29ธันวาคมนี้สิทธิพิเศษที่น้องจะได้รับแน่ๆก็คือ การไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของการเข้ามาสู่การเป็นสมาชิกของกองทัพบกในช่องทางนี้โดยแบ่งเป็น3กลุ่มย่อยด้วยกันกลุ่มที่1ก็คือกลุ่ม ในพื้นที่ 77 ที่นั่งนะครับมาจาก 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานครนะครับพื้นที่ละ1โควต้านะครับโดยมีรายละเอียดของมันก็คือว่าปีนี้เราอยากจะให้เด็กๆมาจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นในส่วนพื้นที่พิเศษนะครับพื้นที่พิเศษหมายถึงโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารโรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหลายที่เดิมนะครับมีการเปิดอยู่ประมาณ22แห่งคือคัดเฉพาะม.ปลาย นะครับปีนี้เรา ขยับไปถึงม.ต้นด้วยเพราะว่าบรรดาพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่มีม.ต้นเป็นหลักนะครับก็จะให้โอกาสน้องๆเหล่านั้นที่เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนชั้นม.ต้นบนดอยบนพื้นที่เกาะนะจำนวน962แห่งทั่วภูมิภาคนะครับ ภาคเหนือ714แห่งภาคกลาง100ภาคอีสาน59และภาคใต้89แห่งนะครับ ได้มีสิทธิ์ได้มีโอกาสได้เข้ามาในส่วนนี้นะครับและก็ไม่จำกัดเรื่องของคุณวุฒิเรื่องเกรดอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ต้องล็อกเกรดไม่ต้องล็อกว่าต้องเป็นม.4 ม.4 ม.5 ม.6 ได้หมดถ้าเป็นคนที่เกิดในปี 2548 49 50 และสุดท้ายคือกลุ่มโควต้าของบุตรกำลังพลภายในของกองทัพบก33ที่พวกที่1นี้รวมแล้ว121นะครับที่นั่งนะครับถ้าไม่ผ่านนะครับก็ไปสอบ ในรอบปกติในช่วงเดือนเมษายนอีก101ที่นั่งนะครับ101ที่นั่งก็จะมีไฮไลท์ของปีนี้ก็คือว่าถ้าหากคุณติดเป็นตัวสำรอง และมีคุณวุฒิม.6 แล้วนะครับมีความสมัครใจที่อยากเป็นนักเรียน10ต่อไม่ถูกเรียกเข้าเป็นนักเรียนในร้อยนั่นเองนะครับก็สามารถเชื่อมต่อไปเป็นนักเรียน10ทหารบกนะครับได้เลยในรุ่นที่ 27/66 แล้วก็จะมีในส่วนทั้ง2ส่วนเนี่ย2ห่วงเนี่ย121บวก101นะครับรวมเป็น222เราจะมีโควต้าอีก27ที่รวมเป็น249นี่คือที่นั่งทั้งหมดของนักเรียนเตรียมทหารในส่วนปีนี้นะครับในส่วนของโควต้ามาจากไหนครับ27มาจากโรงเรียนใน10ทหารบกจำนวน23ที่23ที่นี้มาจากไหนครับมาจากพลทหารกองฐานกองบัญชาการของเรานะครับ23ที่ 80% มาจากน้องๆเหล่านี้ครับที่ถูกคัดในโรงเรียน10แล้วก็เป็น เด็กชั้นยอดนะครับมาสอบวัดผลกับข้อสอบเดียวกับเตรียมทหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้มาแล้วก็มีช่างฝีมือทหารอีก3แล้วก็นักเรียนแผนที่ทหารอีก1นี่คือโครงการของการสอบออนไลน์ของนักเรียนเตรียมทหารยังมีอีกครับยังมี One Stop Service นะครับเป็นในส่วนของ นักเรียนใน10ทหารบกนะครับประมาณ 2,200 นะครับ5นะครับและนักเรียน ในส่วนของทหารอาสานะครับแบ่งเป็นสัญญาบัตร80แล้วก็ชั้นประทวนอีก300แล้วก็ในทหารสัญญาบัตรคุณวุฒิปริญญาตรีอีก60ที่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือจะสอบ One Stop Service ครั้งเดียวจะเปิดรับสมัครตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงวันที่6มกราคมนี้นะครับ นะก็จะ มีค่าใช้จ่ายในการสมัคร20บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเราทำไว้เป็นค่าส่ง SMS เพราะคนสนใจโครงการนี้เยอะหลายหมื่นคนนะครับสุดท้ายก็คือการรับสมัครพลทหารออนไลน์นะครับเป็นการสมัครที่ดึงคนที่อยากจะเป็นทหารเนี่ยได้เข้ามาเป็นลดยอดการเรียกเกณฑ์พูดง่ายคือลดใบแดงลงรับเด็กที่อายุ18จนถึง29ปีนะครับเว้น เด็กที่อายุ 21 คือคนเกิดปี 2537 ถึง 2548 เว้นปี 2545 เด็กเหล่านี้สามารถเข้าสู่การที่มีความหวัง ผมตั้งชื่อว่า Hope Hope คือความหวังนะครับ เด็กกลุ่มนี้จะได้แฮนดิแคปตัวแรก H ตัวแรกแฮนดิแคปมีแต้มต่อเพิ่มให้ แต้มต่อที่เพิ่มให้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มให้ถึง 15%เมื่ออยู่ครบ 2 ปี O คือโอกาส opportunity นะครับ โอกาสอะไรครับ โอกาสที่กลับไปเป็นนักเรียนนายร้อยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีนี้เขาอายุเกินและสอบนายร้อยไม่ได้ ก็สมัครเป็นพลทหารไว้เพื่อสอบเป็นนายสิบให้ได้ ซึ่งโควต้าเยอะมากนะครับ 80%แล้วก็เข้าไปเป็นนักเรียนนายร้อยต่อเนื่องได้ ตัว P คือ privilege การได้สิทธิพิเศษ ได้เจอเพื่อนมี participation มากมายในค่ายทหาร และ E สุดท้ายสำคัญที่สุด election คือการได้เลือกเลือกที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องยึดภูมิลำเนาทหารอีกแล้วครับ สามารถมีทะเบียนบ้านของพ่ออยู่เชียงใหม่ แม่อยู่อุบล แต่ตัวลูกสามารถไม่ต้องยึดภูมิลำเนาทหารของคุณพ่อที่เชียงใหม่ มาเลือกเป็นทหารที่กรุงเทพมหานคร มาเลือกเป็นทหารที่ชลบุรี หรือมาเลือกเป็นทหารที่ชุมพรแห่งนี้ที่ค่ายเขตอุดมศักดิ์แห่งนี้ ก็ได้ตามความต้องการของตัวใกล้สถานศึกษา ใกล้ญาติมิตร ใกล้ บ้านแฟน ใกล้สถานที่ทำงานที่ทำอยู่ทำได้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์มากๆ ปีนี้ยอดสมัครรวมตั้งแต่เปิดโครงการมา 3 รุ่นนะครับจะครบ 30,000 คนแล้วนะครับทะลุ 20,000 กว่าคนแล้ว ก็เป็นการลดยอดใบแดงให้กับคนที่อยากเป็นต้องได้เป็น คนที่ไม่อยากเป็นก็ไม่ต้องเป็น ก็เท่านั้นเองครับ นี่คือโครงการไฮไลท์ทั้งหมดของกองทัพบกที่ กำลังบูมอยู่ในช่วงนี้ก็ฝากเชิญชวนนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับนำข่าวสารนี้ไปเล่าสู่กันฟัง ปากต่อปากเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ แนะนำให้คนรู้จักญาติมิตร ได้เข้ามาร่วมโครงการกับพวกเราครับ
ทิ้งท้ายช่องทางในการสมัครนิดนึง
ช่องทางนะครับ เพียงแค่กด ส่วนแรกนะครับ เว็บไซต์ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ก็จะมีช่องทางสมัครในส่วนแรกนะครับ ของนักเรียนนายร้อย ของนักเรียนเตรียมทหารในส่วนกองทัพบกห่วงที่1นะครับ ซึ่งเปิดวันนี้จนถึงวันที่ 29 ธันวาคม สำหรับในส่วนของ One Stop Service นะครับ ท่านเพียงแค่กด ใน Google นะพิมพ์กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ เข้าไปในลิงก์ของกรมยุทธศึกษาทหารบกก็จะเจอ ช่องทางในการสมัคร One Stop Service เลยครับ จะมีผนวกให้เห็นมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อีกในกลุ่มหลายกลุ่มแขนงงานนะครับ มีผนวกให้ดู และสุดท้าย กลุ่มของพลทหารออนไลน์ ท่านพิมพ์ใน Google นะครับ ด้วยคำว่าทหารออนไลน์ ท่านจะเจอคำว่า RCM66 นะ search ใน Google ด้วยคำว่า RCM66 search เลยครับ R คือตัว R แรดหนูนะครับ C คือ cat แมวนะครับ และ M ก็คือ Mikey นะครับ M Mike นะครับ แล้วก็เลขอาราบิก 66 พิมพ์ใน Google เท่านี้ก็จะเห็นช่องทางการสมัครง่ายมากครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ